สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบหีวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่หี <c oughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหาแต่หแต่ไม่เข้าใจ <c oughs> เป็นอะไรกัน อะไรวันนี้ทำงานมีแต่หีโผมาทั้งวันเลยส่งไปแล้วก็ยังอยากที้ดูอีกหมายความไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ยอเอ้ยตายแล้วดูธรรมะธรรม,ม,วมัวบังดีดูปัจญาคำคมวิถีชีวิตปัจญาคมใจคมกิเลศตัณหาดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หีวันใหญ่วันผ้าใหญ่นะ หิละงอมกันทั้งวันทั้งคืนเลยไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไงจัดมาดิเอาบ๊อบบัอมันน่ะคือลือนะ่ะ <c oughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลยเฮ้ย <c oughs> คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรครับผมไม่เข้าใจ <c oughs> ตายแล้วทำงานทั้งวันนี้หิบอทั้งวันเลย ผม <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลยว้ยตายแล้วพวกท่านมวยมาแล้วก่อนนะัดูหี่ีีก่อนเขาจะดูมวย <laughs>